นะเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่หลายๆคนก็มองข้ามนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือหา Google ก็ไม่มีด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยมีพูดไปถึงเรื่องของการยื่นภาษีนะครับแล้วทำผ่อนชำระไว้แต่ลืมชำระในงวดที่2งวดที่3นะครับคุณจะเจออะไรบ้างนะถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับก็กดลิงก์ด้านบนนี้ขึ้นไปดูได้นะครับส่วนคลิปนี้นะจะเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณยื่นไว้แล้วนะครับแต่ดันลืมจ่ายตั้งแต่งวดที่1เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สืบเนื่องจากคราวที่แล้วที่เล่าให้ฟังนะครับว่าผมลืมจ่ายภาษีในงวดที่2กับ3เนาะนะครับก็เลยมีเรื่องของเงินเพิ่มนะครับแล้วเราก็ต้องไปเดินทางไปชำระที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยนะครับก็เลยแชร์ให้ฟังแล้วว่าอะไรบ้างที่เราควรจะทำนะครับคือถ้าเราไปจ่ายนะก็ไปจ่ายงวด2 3พร้อมกันไปเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอีกเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ถามเจ้าหน้าที่นะครับพี่ที่สรรพากรมาเนี่ยว่าแล้วถ้าเกิดว่าเอ้ยผมยื่นแบบทางออนไลน์นะครับยื่นภายในเดือนมีนานะครับหรือว่ายื่นก่อนครบกำหนดเนี่ยแต่ผมลืมจ่ายงวดแรกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือนะครับมันจะเหมือนกับคุณไม่เคยยื่นแบบเลยนะฟังดูแล้วแบบ นะชีวิตมันจะหนักกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยก็คือคุณจะต้องหอบเอกสารทั้งหมดนะเป็นกระดาษนะครับไปที่สรรพากรพื้นที่คุณจะไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกนะครับไปเขียนเอกสารนะครับเป็นกระดาษนะครับก็คือไปนั่งเขียนกรอกแล้วกดคำนวณคิดเครื่องคิดเลขเองพร้อมแนบสำเนาหลักฐานต่างๆเรื่องของการลดหย่อนใบเสร็จที่คุณซื้อโน่นนี่นั่นมานะครับ ใบหนังสือรับรองการซื้อกองทุนอะไรต่างๆนะครับใบเสร็จประกันชีวิตคือคุณต้องหอบทุกอย่างไปเป็นกระดาษทั้งหมดเลยนะครับซึ่งแค่นี้ก็ไม่สะดวกแล้วนะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะนอกจากนั้นเนี่ยคือมันจะมีโทษในเรื่องของการปรับด้วยนะครับซึ่งแบ่งเป็น2 step step แรกเนี่ยคุณจะโดนปรับนะ200 บาทนะเสมือนว่าคุณไม่ได้ยื่นแบบนึกออกไหมก็คือยื่นไปอ่ะแต่ไม่ได้จ่ายนะครับดังนั้นมันก็เลยมีค่าเท่ากับไม่ได้ยื่นแบบนะครับอันนี้เป็นค่าปรับ200นะครับแล้วก็ step ที่2ก็คือเป็นตัวของภาษีคุณจะมีเงินเพิ่มนะครับหรือถ้าภาษาบ้านเราภาษาพวกเราง่ายๆก็คือเป็นดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับแต่ภาษากฎหมายเขาใช้คำว่าเงินเพิ่มนะฮะโดยเงินเพิ่มตรงนี้เนี่ยคิดอัตราที่ 1.5% ต่อเดือนเหมือนกับที่ผมอธิบายในคลิปที่แล้วเลยสมมุติถ้าคุณมีเงินที่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มนะ 5,000 บาทนะครับแล้ว คุณเข้าข่ายกรณีนี้ก็คือยื่นไว้นะครับแต่ยังไม่ได้จ่ายภาษีแล้วก็ลืมจ่ายตั้งแต่งวดที่1นะครับคือ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้เงิน 5,000 บาทตรงนี้นะที่เป็นภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยคุณจะต้องถูกคิดดอกเบี้ยนะครับเดือนละ 1.5% เช่นถ้าคุณไปจ่ายตอนเดือนพฤษภานะครับคุณก็จะถูกคิด 1.5% เนี่ยคูณ2เดือนไปก็คือเมษากับพฤษภาที่เราไม่ได้จ่ายนะครับก็เป็น 5,000 คูณ 1.5% นะครับแล้วก็คูณ2เดือนไปนะก็เป็นเงินเท่าไหร่นะน่าจะ 5,000 นะครับคูณ 1.5% นะครับเดือนละ75 บาทคูณ 2 เดือนก็โดนไป150 บาทนะครับอันนี้ก็ถ้าเบ็ดเสร็จนะครับถ้าคุณไปจ่ายในตอนเดือนพฤษภาเนี่ยคุณก็จะโดนค่าปรับ200 กรณีไม่ถือว่าไม่ยื่นแบบนะครับแล้วก็โดนอีก150นะครับเป็นเงินเพิ่มนะแต่สิ่งที่มันไม่สะดวกมากๆเลยอ่ะก็คือการที่เราต้องหอบเอกสารไปเนี่ยแหละนะครับแล้วก็คุณต้องไปนั่งเขียนในฟอร์มเองนะแล้ว ต้องมานั่งคำนวณเองด้วยอ่ะซึ่งเป็นไปได้ที่คุณอาจจะคำนวณผิดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะถึงถ้าเกิดเคสนี้นะครับเวลาตอนที่เราไปอยู่หน้างานเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาจะคำนวณแบบของเราอีกทีหนึ่งด้วยอยู่แล้วนะครับว่าคุณจะต้องมีภาษีที่ต้องจ่ายหรือว่ามีได้รับเงินคืนอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับเขาก็จะคำนวณให้อีกทีนะครับแล้วก็เสริมให้อีกนิดนึงว่าในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยปรับตรงนี้นะครับมันอยู่ในระบบนะครับทางเจ้าหน้าที่เขาไม่สามารถที่จะช่วยลดอะไรให้เราได้นะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าการไปใช้กระดาษเนี่ยแล้วเราต้องมานั่งกรอกด้วยมือนะครับมีความไม่สะดวกอย่างมากโอกาสที่คุณคำนวณผิดเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่รู้ว่าจะต้องจ่ายแต่ไม่รู้ว่าคำนวณยังไงนะนี่มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าใครที่ยื่นภาษีออนไลน์นะครับเรายื่นเสร็จแล้วนะเราชำระให้มัน ตั้งเวลาเตือนไว้อะอย่าลืมชำระแล้วกันนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยชีวิตมันจะง่ายมากเพราะคุณใช้บัตรเครดิตได้นะครับแล้วคุณก็แบ่งผ่อนชำระได้ถ้าเกิดว่าคุณมีภาษีที่ต้องยื่นเกิน 3,000 บาทนะครับที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะให้พวกเรารู้เอาไว้นะครับเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่หลายๆคนก็มองข้ามนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือหา Google ก็ไม่มีด้วยนะครับก็เลยมาทำคลิปเอาไว้ให้2คลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรานะฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ